โอเค
สวัสดีค่ะ มาจากบริษัทหนุมานแบรนด์นะคะ มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ ค่ะงาน OTOP ปีนี้เรามีสินค้ามาขายก็คือเป็นตัวคอลลาเจนค่ะ แล้วก็น้ำมันนวดสมุนไพรค่ะ
อืม คอลลาเจนนี่คือใช้ยังไงสรรพคุณอะไรยังไงมัน
แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว CU2 ค่ะช่วยเรื่องข้อเข่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำมันนวดสมุนไพรค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีโปรเป็น4แถม1นะคะ
สี่แถมหนึ่งครับ
250แล้วก็เป็นตัวขายดีของเราค่ะ
ครับ
เป็นตัวหนุมานฟุตแพดค่ะ
อืม
อันนี้เป็นโปร4แถม1เหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้พิเศษก็คือเราเอากระดูกไก่ดำมาขายด้วยค่ะ
อืม หายาก
เป็นพืชสมุนไพรค่ะ
ครับ
ทิ้งท้ายเชิญชวน
อ่าเชิญชวน
ค่ะ ก็คือบูธของเรานะคะอยู่ที่ล็อก PP 42ค่ะ เสาที่ 43 นะคะ แล้วก็ในงานนี้ก็คือเรามีโปรโมชั่นเป็นแถมตัวยาสีฟันค่ะ ไม่ว่าจะซื้อสินค้าเท่าไหร่ก็คือเป็นโปรแถมค่ะ
อืม
งานมีถึงวันอาทิตย์นะคะ